การติดต่อราชการศาลให้แก่ผู้พิการทางการได้ยิน เรื่อง การมาเป็นพยานศาล ความหมายของพยาน ผู้ที่เป็นพยาน หมายถึง ผู้ที่ได้รู้ ได้เห็น ได้ยิน หรือได้ทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องที่จะเบิกความโดยตรง ซึ่งพยานจะต้องเป็นผู้ที่สามารถเข้าใจ และตอบคำถามได้ เมื่อท่านได้รับหมายเรียกให้ไปเป็นพยานศาล ควรทำอย่างไร 1. ตรวจดูรายละเอียดหมายเรียกพยานบุคคล ชื่อและตำบลที่อยู่ของพยาน ชื่อคู่ความ ศาล และทนายความฝ่ายผู้ขอ สถานที่และวันเวลา ซึ่งพยานจะต้องไป กำหนดโทษที่จะต้องรับในกรณีที่ไม่ไปตามหมายเรียกหรือเบิกความเท็จ ผู้ใดขัดขืนไม่ไปศาลตามหมาย ศาลจะออกหมายจับเอาตัวกักขังไว้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 111 วงเล็บ 2 และผู้นั้นอาจถูกฟ้องตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 170 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ใดเบิกความเท็จ มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 177 หรือมาตรา 181 ต้องระวางโทษอย่างสูงจำคุกไม่เกิน 15 ปี และปรับไม่เกิน 300,000 บาท หากพยานอยู่นอกเขตอำนาจศาลที่ออกหมายเรียก พยานไม่ต้องเดินทางไปยังศาลที่ออกหมายเรียก เพราะศาลจะส่งประเด็นไปสืบพยาน ยังศาลที่พยานมีภูมิลำเนาอยู่ เว้นแต่พยานเต็มใจที่จะไปเบิกความณศาลที่ออกหมายเรียกดังกล่าว ทั้งนี้ศาลอาจสืบพยานบุคคลที่อยู่นอกศาลโดยระบบการประชุมทางจอภาพ โดยให้เหตุผลความจำเป็นที่ไม่สามารถนำพยานมาเบิกความที่ศาลนั้นได้ 2. การเตรียมตัวก่อนไปเป็นพยานศาล นำหมายเรียกพยานบุคคล และบัตรประจำตัวประชาชนติดตัวมาด้วยในวันนัดพิจารณาคดี เพื่อแสดงตนและเบิกจ่ายค่าตอบแทนพยาน ทบทวนเหตุการณ์ที่ท่านได้รู้ ได้เห็นเกี่ยวกับคดี เพื่อจัดลำดับเรื่องราวต่างๆ เมื่อไปเบิกความต่อศาล และหากเป็นคดีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเอกสาร ท่านควรติดต่อไปยังฝ่ายโจทก์หรือจำเลยที่อ้างท่านเป็นพยาน เพื่อขอตรวจสอบเอกสาร ควรแต่งกายสุภาพ ไม่สวมรองเท้าแตะ 3. การปฏิบัติตัวเมื่อไปถึงศาลในวันนัดสืบพยาน เมื่อท่านไปถึงศาล ขอให้ตรวจสอบห้องพิจารณาที่บอร์ดบัญชีนัดความ หรือติดต่อประชาสัมพันธ์ หรือสาวเสื้อฟ้า ตามหมายเรียกของท่านจะมีการสืบพยานที่ห้องพิจารณาใด หรือตรวจหาห้องพิจารณาจากหน้าเว็บไซต์ของศาล เมื่อทราบห้องพิจารณาคดีแล้ว กรุณาแจ้งกับเจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์ประจำห้องพิจารณาคดีนั้นๆ ว่าท่านมาถึงศาลแล้ว และนั่งรอในที่พักพยานที่ศาลจัดไว้ให้ หากศาลไม่สามารถสืบพยานในวันนัดได้ เจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์ประจำห้องพิจารณา จะให้ท่านลงชื่อรับทราบวัน เวลานัดครั้งต่อไป โดยจะไม่มีการส่งหมายเรียกไปอีก ขอให้ท่านจำวันเวลานัดดังกล่าว และกรุณาไปตามนัดด้วย 4. การปฏิบัติตัวเมื่อเข้าห้องพิจารณา เจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์ประจำห้องพิจารณา จะเรียกเข้าห้องพิจารณาเมื่อฝ่ายโจทก์ ฝ่ายจำเลย และพยานมาพร้อมกันแล้ว และเมื่อผู้พิพากษาปรากฏตัวบนบัลลังก์ ขอให้ทุกคนในห้องพิจารณายืนขึ้น เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อศาล พยานจะต้องปฏิญาณหรือสาบานตน โดยเจ้าหน้าที่ศาลจะเป็นผู้เรียก และนำพยานไปยังสถานที่สำหรับพยานเบิกความ หรือคอกพยาน ก่อนเบิกความ พยานทุกคนต้องสาบานตนตามลัทธิศาสนา หรือจารีตประเพณีแห่งชาติของตน หรือกล่าวคำปฏิญาณว่าจะให้การตามความสัตย์จริงเสียก่อน เว้นแต่ 1. พระมหากษัตริย์ พระราชินี พระราชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ 2. บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี หรือบุคคลที่ศาลเห็นว่าหย่อนความรู้สึกผิดและชอบ 3. พระภิกษุ และสามเณรในพุทธศาสนา 4. บุคคลซึ่งคู่ความทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่า ไม่ต้องให้สาบานหรือกล่าวคำปฏิญาณ ในคดีอาญาที่พยานเป็นเด็กอายุไม่เกิน 18 ปี ศาลจะจัดให้พยานอยู่ในห้องต่างหากจากห้องพิจารณาคดี และมีนักสังคมสงเคราะห์ หรือนักจิตวิทยาร่วมอยู่ด้วย โดยจะมีการถามพยานเด็กผ่านนักสังคมสงเคราะห์ หรือนักจิตวิทยา ถ้าพยานไม่สามารถพูด หรือเข้าใจภาษาไทย หรือสามารถพูด หรือเข้าใจเฉพาะภาษาไทยท้องถิ่น หรือภาษาถิ่น หรือภาษาต่างประเทศได้ และไม่มีล่าม ให้จัดหาล่ามแปลภาษา หรือพยานไม่สามารถพูด หรือได้ยิน หรือสื่อความหมายได้ และไม่มีล่ามภาษามือ ให้จัดหาล่ามภาษามือ หรือด้วยวิธีอื่นใดที่เหมาะสม พยานทุกคนต้องเบิกความด้วยวาจา และห้ามไม่ให้พยานอ่านข้อความที่เขียนมา เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาล หรือเป็นพยานผู้เชี่ยวชาญ ในเบื้องต้นให้พยานตอบคำถามเรื่อง นาม อายุ ตำแหน่ง หรืออาชีพ ภูมิลำเนา และความเกี่ยวพันกับคู่ความ แล้วศาลอาจปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อไปนี้ 1. ศาลเป็นผู้ถามพยานเอง กล่าวคือ แจ้งให้พยานทราบประเด็นและข้อเท็จจริง ซึ่งต้องการสืบ แล้วให้พยานเบิกความในข้อนั้นๆ โดยวิธีเล่าเรื่องตามลำพัง หรือโดยวิธีตอบคำถามของศาล หรือ 2. ให้คู่ความซักถาม และถามค้านพยานไปทีเดียว คู่ความหรือทนายความฝ่ายที่อ้างพยานมา ศาลจะซักถามเรื่องราวจากพยาน หรือซักถาม เมื่อฝ่ายที่อ้างพยานถามเสร็จแล้ว คู่ความหรือทนายความอีกฝ่ายหนึ่งถามพยาน หรือถามค้าน เสร็จแล้วฝ่ายที่อ้างพยานจะถามพยานอีกครั้งหนึ่ง หรือถามติง เมื่อเบิกความเสร็จ ศาลจะอ่านคำเบิกความของพยาน หากเห็นว่าไม่ถูกต้อง หรือขาดหายไปบางตอน จะต้องรีบแถลงให้ศาลทราบทันที เพื่อให้ศาลแก้ไข